เฮ้ยเธอไม่ชอบเลยไปเปลี่ยนได้ไหม
มันมีหัวใจหรือเปล่า มันมีหัวใจหรือเปล่า นางไม่หึง นางไม่หวง นางไม่อะไรเลยนะคะ เลิกอ่ะ มันมันคือเรื่องการแต่งตัว เออ ยิ่งห้ามมันก็จะเหมือนยิ่งยุไม่เป็นตัวของตัวเอง บายค่ะ ไม่เอาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับใหม่ในช่อง Manie Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนคือเรามีอารมณ์อยากจะมาเม้ามอยแฟนของเรามากเลยนะคะ คืออย่างที่คนรู้กันใช่ไหมว่าใหม่อ่ะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าฝรั่งนี่แหละ ซึ่งใหม่อ่ะชอบความคิดของเขามากเลยทุกคน คืออย่างหัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวนะคะ หรือว่าแต่งตัวเยอะแต่งตัวเซ็กซี่เกินไปเนี่ยเขาจะคิดยังไงนะคะ คือเราคิดว่าหลาย ๆ คู่อ่ะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมที่แบบว่าเวลาเราแบบแต่งตัวเยอะแต่งตัวเซ็กซี่เกินไปอ่ะแฟนของเราก็จะแบบว่า
เฮ้ยเธอไม่ชอบเลยไปเปลี่ยนได้ไหม
หรือว่าวันไหนนะคะที่เราแบบว่ามีไม่มีอารมณ์อยากจะแต่งหน้าทุกคนแฟนเราก็จะแบบว่าเออแบบหน้าซีดจังเลยไปไปแบบไปแต่งหน้าหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะเอ่อความคิดของฝรั่งนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนต้องมาตอบคำถามกันก่อนนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวหรือว่าแต่งตัวเยอะแต่งตัวโป๊เกินไปเนี่ยแฟนเราจะคิดยังไงนะคะคำตอบก็คือนะคะ ทุกคน นางไม่คิดอะไรเลยค่ะทุกคน <laughs> คือแบบบางครั้งนะคะใหม่ก็คิดว่ามันมีหัวใจหรือเปล่า มันมีหัวใจหรือเปล่านะคะ <laughs> นี่ล้อเล่นล้อเล่น แต่ว่าบางครั้งเราก็แอบคิดนะคะว่าแบบนางไม่หึงนางไม่หวงนางไม่อะไรเลยนะคะ เราก็เลยถามนางเว้ยว่าแบบ
เออเธอแบบไม่หวงบ้างเหรอไม่หึงบ้างเหรอหรือว่าแบบไม่ห้ามบ้างเหรอเวลาเราแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย
คือเราเคยเจอแต่คนที่ห้ามอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออแล้วนางก็ตอบเรามาแบบจึ๊กมากเลยทุกคนว่าแบบเอออันนี้อ่ะนางพูดนะคะอันนี้คือนางพูดนะคะทุกคนนางพูดว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ร่างกายของนางนะคะซึ่งนะคะ นางไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามนะคะหรือว่ามามาบังคับนะคะให้เรานะคะทำในสิ่งที่นางอยากทำคือแบบเฮ้ยมันก็จริงอะทุกคนคือคำตอบนางคือแบบว่า จริงนะคือเราชอบที่แบบเขา respect เราอะทุกคนเขาเคารพเราอะคือนางบอกว่าเออนางไม่จำเป็นที่ต้องมาห้ามเราถ้าเราชอบถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกสบายใจที่จะใส่นะใส่เลยเต็มที่นะคะคือเขาไม่ได้มายุ่งวุ่นวายในชีวิตเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีมากเลยทุกคนมันดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบคบกันอะไรแบบเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าเราไม่โดนห้ามหรือว่าเราสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่นะคะทุกคนเราก็จะรู้สึกแบบว่าสบายใจนะคะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเครียดนะคะว่าเออแฟนของเราจะชอบไหมแฟนของเราจะด่าเราไหมหรือว่าจะห้ามเราไหมอะไรแบบนี้ซึ่งมันดีมากอะทุกคนเออสำหรับใหม่นะคือใหม่อะเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวทุกคนแล้วถ้าสมมุติว่าใครนะคะมาห้ามใหม่หรือแบบหรือแฟนคนนี้ถ้าสมมติเขามาห้ามใหม่เรื่องการแต่งตัวใหม่ก็คงแบบเลิกอะเพราะว่าอันนี้มันคือแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะในชีวิตของเราใช่ไหมทุกคนแบบมันไม่ได้เรื่องใหญ่เลยมันมันคือเรื่องการแต่งตัวแล้วถ้าสมมติว่าเขามาห้ามเราแบบเนี้ย ในห้าปีข้างหน้านะคะไหมก็คงไม่เห็นอนาคตอะเพราะว่าไหมไม่อยากมานั่งอึดอัดเรื่องเล็กๆน้อยๆคือเราอะเคยเจอคนที่แบบว่าห้ามเราอะทุกคนแล้วมันแบบยิ่งห้ามมันก็เหมือนยิ่งยุใช่ไหมเออยิ่งห้ามมันก็จะเหมือนยิ่งยุคือเราอยากจะทำแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเวลาเราแบบทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ไม่ชอบคือมันทำให้เรากลายเป็นแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเออซึ่งสำหรับไหมนะถ้าสมมติไหมจะมีแฟนนะถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาห้ามกันนะคะคือแบบ บายค่ะไม่เอาค่ะอืแต่มันก็จะมีนะคะทุกคนที่แบบนางก็จะแบบเอ่อเตือนนะคะเพราะว่าอากาศเมลเบิร์นน่ะทุกคนตอนเช้าแบบหนาวนะคะแล้วก็เที่ยงก็คือร้อนนะคะแล้วก็ตอนบ่ายพายุเข้านะคะคือก่อนจะออกจากบ้านนางก็จะแบบว่าแต่งตัวดูอากาศแล้วยัง <laughs> เพราะไหมคือชอบแต่งตัวแบบ summer อะเนาะเราก็ชอบไง <laughs> เออเราก็บอกว่าเออเราเช็คแล้วอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละทุกคนคือแบบ เราก็แค่อยากจะมาแบบแชร์ประสบการณ์ของเรานะคะให้คนอื่นได้ฟังกันแล้วก็ใครนะคะที่เคยมีปัญหากับแฟนเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยได้ไหมคือแบบเราอยากรู้อะว่าเป็นยังไงนะคะหรือว่าจะคุณจัดการยังไงนะคะเพราะว่าสำหรับเราอะถ้าเรา feel อึดอัดหรือว่าเราแบบอึดอัดแล้วอะเราก็ไม่ไม่เอาแล้วนะ <laughs> แต่คนอื่นก็คือแบบบางคนนะคะเขาก็สามารถที่จะปรับปรับตัวเองนะคะหรือว่าแบบเปลี่ยนนะคะเพื่อเพื่อแบบแฟนของเขาได้นะคะอันนี้ก็ก็แล้วแต่นะมันไม่ได้แบบเรื่องของเรานะคะเออแล้วก็นะคะใครนะคะที่ชอบวิดีโอของใหม่นะคะฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ด้วยนะคะคือแบบ ช่วยกันหน่อยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็อีกอย่างนะคะหลายๆคนนะคะถามใหม่มาเยอะมากนะคะเกี่ยวกับชีวิตในแบบต่างประเทศอะทุกคนเราอะอยากจะทำมากเลยนะคะแต่ตอนนี้คือเราแบบยุ่งมากทุกคนคือเราทำงานหกวันอะซึ่งถ้าสมมุติเรามานั่งทำคลิปแบบว่าอย่างเช่นแบบเออรายได้แต่ละเดือนหรือว่าค่าใช้จ่ายแต่ละวีคอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่มีเวลาจริงๆทุกคนเราต้องมานั่งคิดคือถ้าสมมุติเรามานั่งพูดเรื่องแบบนี้คือเราไม่ต้องมานั่งเขียนสคริปต์หรือว่าอะไรแบบนี้เราก็ก็พูดสดไปเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นอ่ะเราต้องมานั่งจดนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำมานะคะเราจะทำออกมาพูดปิด Manie เราจะทำออกมานะคะแต่ว่ารอนิดนึงนะคะทุกคนนั่นแหละโอเคค่ะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย